อาเมนฮาเลลูยาให้เรามาฟังพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกัน ครับให้เรามาฟังพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับพี่น้องครับ วันนี้จะแบ่งปันพี่น้องในเรื่องของ การอวยพรของพระเจ้านะครับ การอวยพรของพระเจ้า ฮาเลลูยา พระธรรมปฐมกาลบทที่ยี่สิบสองข้อสิบเจ็ดถึงสิบแปด พระธรรมปฐมกาลบทที่ยี่สิบสองข้อสิบเจ็ดถึงสิบแปด เป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่มอบให้กับ อับราฮัม และก็ผู้ที่เชื่อในพระองค์ ฮาเลลูยาประโยคแรกนี้ก็เป็นพระสัญญาที่มาสู่ชีวิตของเราอย่างเต็มๆเลยครับพี่น้องครับ พระเจ้าบอกว่าไงครับ ปฐมกาลยี่สิบสองข้อสิบเจ็ด เราจะอวยพรเจ้าแน่ ฮาเลลูยา เราจะอวยพรเจ้าแน่ เราจะทวีเชื้อฉายเชื้อสายของเจ้าให้มากขึ้นดังดวงดาวในท้องฟ้าดังเม็ดทราย บนฝั่งทะเลเชื้อสายของเจ้าจะได้ประตูเมืองศัตรูของเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์ ประชาชาติทั้งหลายทั่วโลกจะได้พรเพราะเชื้อสายของเจ้า เพราะว่าเจ้าได้เชื่อฟังเสียงของเรา แม้ว่าพระสัญญานี้ เป็น สัญญาระหว่าง พระเจ้ากับอับราฮัม แต่เราก็สามารถที่จะทวง พระสัญญานี้กับองค์ พระผู้เป็นเจ้าด้วยได้ด้วยเอเมนไหมครับพี่น้องครับให้เราเชื่ออย่างนั้นและให้เราอธิษฐานเผื่อพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้ด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าข้าแต่พระองค์ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรด ให้พระสัญญาของพระเจ้าในตอนนี้ เป็นจริงท่ามกลางชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิด พระเจ้าเมตตาพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเคลื่อนไหวและอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลาย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเป็นวันแห่งการอวยพรจะเป็นวันแห่งการเกิดผลทั้งทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณและฝ่ายร่างกายสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะอวยพรเจ้าแน่ พระเจ้าจะอวยพรท่านอย่างแน่นอนเอเมนไหมครับฮาเลลูยา พี่น้องครับแท้ที่จริงแล้วพระเจ้ามีพระประสงค์ที่ดีต่อชีวิตของเรา พระลักษณะชีวิต พระลักษณะของพระเจ้าท่ามกลางชีวิตของเรา พระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าที่โหดร้ายนะครับ เวลาเกิดการทดสอบการทดลอง ท่ามกลางชีวิตของเราในพระวจนะคำของพระเจ้าก็บอกไว้ว่า จะเกิดขึ้นไม่เกินกว่า สิ่งที่เราจะรับได้ เพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ปรารถนาให้ คนของพระองค์จะต้องทุกข์ทรมาน จะต้อง เอ่อเจอแต่สิ่งที่เลวร้ายอยู่ตลอดเวลา เป็นไปไม่ได้ครับพี่น้องครับ เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่พระพรของพระเจ้าไม่มาสู่ชีวิตของเราตั้งแต่ นานมาแล้วเนี่ย นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เข้าใจถึงพระประสงค์ของพระเจ้าในเรื่องของการอวยพร ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากจะรับการอวยพรเราต้องเข้าใจเจตนาของผู้ให้ก่อน เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วอะไรก็ห้ามพระพรของพระเจ้าท่ามกลางชีวิตของเราไม่ได้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะ มาเข้าใจในพระประสงค์ ของพระเจ้าในการอวยพรท่ามกลางชีวิตของเรา ฮาเลลูยา ประการที่หนึ่งครับ เพื่อให้เราเป็นพรต่อผู้อื่น เหมือนกับ ปฐมกาลข้อสิบแปดตอนท้ายเมื่อตอนกลางเมื่อสักครู่เนี่ย เราจะยังไงครับ ให้เจ้า ได้ เราจะให้ประชาชนประชาชาติทั้งหลายทั่วโลกได้พระพรเพราะเชื้อสายของเจ้า พระเจ้าอวยพรอับราฮัมไม่ใช่ปรารถนาให้อับราฮัมรวยแล้วก็รวยไปมี บริวารมีภรรยามีลูก มี วัวมี สิ่งสารพัดต่างๆมากมายและพระเจ้าไม่ได้อวยพรอับราฮัมเพียงแค่นั้น และพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ได้ปรารถนาให้อับราฮัมนั้นรวยแล้วก็ เรียบร้อยไปไม่ต้องอะไรมากมายแค่นั้นก็พอแล้วไม่ใช่นะครับ พระเจ้าปรารถนาให้อับราฮัมนั้นได้เป็นพร ต่อคน ทั่วโลก และเหตุที่พระเจ้าอวยพร อับราฮัมเพราะอะไรครับ ประโยคสุดท้ายของข้อสิบแปดเลยครับ ปฐมกาลยี่สิบสองข้อสิบแปดตอนท้ายบอกว่าเพราะเจ้าได้เชื่อฟังเสียงของเรา พี่น้องครับ จริงๆแล้วพระเจ้ามีพระพรต่างๆมากมายท่ามกลางชีวิตของเรา แต่วันนี้ หลายๆคนอาจจะ บ่นต่อว่าพระเจ้าอยู่ว่าทำไมพระเจ้า อวยพรคนนั้นอวยพรคนนี้อวยพรผู้คนสารพัดที่อยู่แวดล้อมเราในคริสตจักรของพระเจ้าและทำไมท่ามกลางชีวิตของเรานั้น พระเจ้าถึงเงียบ พระเจ้าถึงไม่อวยพรเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เราอาจจะไม่เชื่อฟังพระองค์ ฮาเลลูยา เราอาจจะไม่เชื่อฟังพระองค์เหตุที่พระเจ้าอวยพร อับราฮัมเพราะว่า อับราฮัมนั้นได้เชื่อฟังเสียง ของพระเจ้า อาเมน นะครับ เหมือนกับพระเยซู ได้เชื่อฟัง พระสุรเสียงของพระเจ้า พระองค์จึงพระองค์จึงยอมถวายพระชนชีพของพระองค์ แล้วก็ยอมตายบนไม้กางเขน เพื่อเป็นพรต่อชีวิตของมนุษย์โลกและต่อพวกเราที่เป็นคริสเตียนทุกคน ฮาเลลูยาพระองค์จึงได้รับการยกชูให้เป็นบุตรของพระเจ้า ให้เป็นผู้ที่นั่ง เบื้องขวา ของพระบิดา พี่น้องครับเราอาจจะไม่ต้องถึงที่จะต้องเสียสละชีวิตของเราเราอาจ จะไม่ต้องถึง ทำอะไรมากมายเหมือนดั่งพระเยซูแต่ขอให้เรานั้นมีหัวใจแห่งการเชื่อฟัง เชื่อฟัง พระวจนะคำของพระเจ้าเชื่อฟังการทรงเรียก เชื่อฟังการทรงนำและคอยเงี่ยหูฟังการทรงนำที่มาจากพระเจ้าว่าพระองค์จะทรงพาเราไปที่ไหนบ้าง แค่นั้นแหละครับ เราก็จะสามารถในการที่จะรับพระพรที่มาจากพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาและสม่ำเสมอ หัวข้อที่สองครับ เพื่อให้เราระลึกถึงผู้ให้ เพื่อให้เราระลึกถึงผู้ให้ ผู้ให้ในที่นี้หมายถึงมนุษย์ ที่ให้เรามาและ เบื้องหลังการให้คือองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง ในคริสตจักรอาจจะมีการแบ่งปันข้าวของอาจจะมีการทำอะไรสารพัดใช่ไหมครับ แน่นอนเราต้องระลึกถึง ผู้ที่มอบสิ่งของมอบอะไรดีๆให้กับเราแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระลึกถึงอยู่ตลอดเวลาและสม่ำเสมอคืออะไรครับ คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังแห่งการให้นั้นก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง เฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อสิบเจ็ด นะครับเกรงว่าท่านจะนึกในใจว่ากำลังและเรี่ยวแรงของข้านำทรัพย์นี้นำทรัพย์มีค่านี้มาให้เห็นไหมครับ เกรง ว่าท่านจะนึกในใจว่ากำลังและเรี่ยวแรงของข้านำทรัพย์มีค่านี้มาให้ หลายคนอาจจะเผลอนะครับพี่น้องครับอาจจะเผลอว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เราสร้างเอง แต่แท้ที่จริงแล้ว นะครับ เป็นเพราะว่า พระเจ้า เป็นผู้ให้กำลังเป็นผู้ให้เรี่ยวแรงเป็นผู้ให้ความสามารถและสติปัญญา หลายคนอาจจะคิดว่าทรัพย์ที่ได้มาอาจจะมาจากเรี่ยวแรงอาจจะมาจากความรู้อาจจะมาจากความสามารถของเรา พี่น้องครับ พระเจ้า อาจจะไม่ให้เงินแก่เราโดยตรงใช่ไหมครับ พระเจ้าไม่อนุญาตให้เงินหล่นลงมาจากฟ้า และให้เราไปใช้จ่ายคงจะเป็นคงจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ แต่พระเจ้าจะให้สติปัญญาให้ความสามารถให้เรี่ยวแรงและให้กำลังเรา ในการดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ทางด้านฝ่ายกายภาพ อาชีพการงานต่างๆรวมไปถึงฝ่ายจิตวิญญาณด้วย เราเห็นผู้นำที่รักยิ่งแม้ท่านจะอายุมากแล้วแต่ท่านก็มีกำลังในการที่จะไปในที่ต่างๆทั่วประเทศไทยและทั่วโลกนี้ เอเมนไหมครับพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับผู้นำที่รักยิ่ง ข้าพงข้าพเจ้าก็เช่นกันแม้ว่าข้าพเจ้าจะมี ความเสื่อมของร่างกาย มากแล้วนะครับพี่น้องครับ แต่ข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าว่า เมื่อข้าพเจ้าไปถึงทุ่งแห่งพันธกิจของพระเจ้าเนี่ย กำลังเรี่ยวแรงและสติปัญญา ก็ไม่รู้มาจากไหนพี่น้องครับเราก็สามารถในการที่จะรับใช้พระเจ้าได้ เพราะฉะนั้นวันนี้พระเจ้าไม่ได้ให้เงินแก่เราโดยตรงแต่พระเจ้าทรงให้กำลังเรี่ยวแรงแก่เราเพื่อเราจะได้ทรัพย์ที่มีค่านั้นเป็นของเรา วันนี้ให้เราขอบคุณพระเจ้าที่เรายังมีกำลังมีเรี่ยวแรง และสามารถทำงานสามารถรับใช้พระเจ้าได้ ถ้าวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาเราหมดแรงเราเดินไม่ได้สมองไม่ทำงานนอนเฉยๆเป็นผัก แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างพี่น้องเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอากาศที่บริสุทธิ์สดชื่นสดใส ขอบคุณพระเจ้าที่ ร่างกายยังสมบูรณ์อยู่ ขอบคุณพระเจ้า สำหรับเรี่ยวแรงกำลังและก็สติปัญญาที่เราสามารถทำได้อยู่ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องครับพระเจ้าปรารถนาให้คนของพระองค์นั้น มีความมั่งคั่งครับ มีความมั่งคั่งเพราะฉะนั้นนั้นความมั่งคั่ง ไม่ใช่ความผิดบาปนะครับพี่น้องครับ ไม่ใช่ความผิดบาป แต่ความมั่งคั่งนั้น อาจจะเกิดขึ้นกับเรา ค่อนข้างที่จะลำบากเพราะพระองค์ทรงรู้จัก หลายๆคน ที่อยู่ที่นี่ว่าเมื่อเรามั่งคั่งแล้วเราจะหลงลืมพระองค์ เมื่อเรามั่งคั่งแล้วเราจะหลงลืมพระองค์ เมื่อเรามั่งคั่งแล้วเราจะให้ทรัพย์สินและก็สิ่งของรวมไปถึงเงินต่างๆนั้นอยู่เหนือ องค์พระผู้เป็นเจ้าไปเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยไม่อนุญาตให้เราได้มั่งคั่งเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดใหม่ว่า ขอให้เงินขอให้ความมั่งคั่งขอให้ทรัพย์สิ่งของนั้นกลายเป็นอุปกรณ์ ในการที่จะ อะไรครับขยายอาณาจักรของพระเจ้า เมื่อเรามีที่ดินเยอะๆเราก็จะแบ่งที่ดินนั้นให้กับคริสตจักรเพื่อการจัดตั้ง คริสตจักรต่อไป ให้กับองค์กร นะครับเมื่อเรามีเงินเยอะๆเราจะไม่เก็บไว้เพียงลำพังของเราเองเราจะมีส่วนในการถวายเพราะหลายคริสตจักรกำลังสร้างอยู่แม้กระทั่งพิษณุโลกเองเนี่ยก็กำลังสร้างอาคารอยู่บริเวณด้านหน้าคริสตจักรแล้วก็มีที่ อาคารกลางมีที่ ที่ดินตรง ตรง ที่ใหม่ อีกตั้งเยอะแยะที่จะต้องก่อสร้างพี่น้องครับให้เรามีส่วนให้เราใช้ทรัพย์ให้เราใช้การอวยพรของพระเจ้าที่ได้มานั้น นะครับไปกับการขยายอาณาจักรของพระเจ้านะครับถ้าเราคิดไม่ออกว่าเราจะเอาทรัพย์นั้นทำอะไรดีพี่น้องครับไปบอกอาจารย์สิทธิ์ ไปบอกอาจารย์ อาจารย์หน่อยไปบอกผู้นำของเราพี่น้องครับว่าเรามีเงินอยู่เท่านี้เราจะถวายเพื่ออะไรดีในคริสตจักรของพระเจ้า แล้วพระเจ้าจะ อวยพรท่านเอเมนไหมครับพี่น้องครับ อย่าให้พระพรของท่านเต็มแก้วอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นต้องให้พระพรของท่านนั้นพร่องออกจาก แก้วแห่งพระพรด้วยเพื่อที่พระเจ้าจะได้เติมพระพรใหม่นั้นสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา ต่อมาหัวข้อที่สามพี่น้องครับ เพื่อเราจะระลึกถึงผู้ให้ในหัวข้อที่สองหัวข้อที่สามก็คือเพื่อเราจะรักและวางใจในพระองค์ เพื่อเราจะรักและวางใจในพระองค์ ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบถึงสิบเอ็ดบอกว่าคนที่ สัตย์ซื่อในของเล็กน้อยที่สุด จะสัตย์ซื่อในของมากด้วย และคนที่อาสัตย์ในของเล็กน้อยที่สุดจะอาสัตย์ในของมากเช่นกันเหตุฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลาย ไม่สัตย์ซื่อในทรัพย์สมบัติอธรรมใครจะมอบทรัพย์สมบัติอันแท้ให้แก่ท่านเล่า พี่น้องครับ ถ้าเรา จัดการทรัพย์สมบัติของเราตามหลักการพระคัมภีร์เราจะรักและไว้วางใจ พระเจ้ามากขึ้นฮาเลลูยา ในมัทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่า เจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด เพราะว่าเราเพราะว่า คนในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับได้สัตย์ซื่อกับพระเจ้าโดยการเอาทรัพย์นั้นไปทำให้เกิดผลนั่นเองฮาเลลูยา เพราะฉะนั้นวันนี้พระเจ้า สำแดงความรัก ความห่วงใย ด้วยการปรารถนาอยากจะอวยพรท่าน ให้ทุกท่านที่อยู่ณเวลานี้เจ็ดสิบสี่ท่าน ได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องครับ อย่าให้ทรัพย์สิ่งของที่เรามีอยู่กลายเป็นสิ่งที่เรานั้นจะรักมากยิ่งกว่าพระเจ้าแต่เรารักพระเจ้ามากยิ่งกว่าทรัพย์เหล่านั้นแล้วเอาทรัพย์เหล่านั้น เป็นอุปกรณ์ ในการร่วมที่จะขยายอาณาจักรของพระเจ้าผ่านผู้นำ ผ่าน นิมิตและเป้าหมายที่พระเจ้าได้ทรงโปรดมอบให้กับเรา เราเชื่อว่าทรัพย์ของท่านความมั่งคั่งของท่านณเวลานี้จะมีผลต่ออาณาจักรของพระเจ้าทั้งนิมิต สองศูนย์สองแปด และนิมิต สองศูนย์สามศูนย์ ด้วยเอเมนไหมครับพี่น้องครับให้เราอธิษฐานเพื่อเมื่อเราเรียนรู้ในการแจกจ่ายออกไปเมื่อเราเรียนรู้ในการที่จะให้ออกไปพระเจ้าจะเพิ่มเติมอย่างไม่มีที่สิ้นสุดอย่างแน่นอนให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าข้าแต่พระองค์ขอพระเจ้าเมตตาอยู่ด้วยกับพี่น้องของข้าพระองค์ในวันนี้พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดสถิตอยู่ท่ามกลางที่เราทั้งหลายนั้นจะมี mindset ใหม่จะมี ความคิดใหม่ในเรื่องของการอวยพรที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าไม่ปรารถนาให้เรานั้นได้รับพระพรอย่างเดียวแต่พระเจ้าปรารถนาให้เราเป็นพรเมื่อเรารับพรแล้วเราจะแจกจ่ายพรนั้นให้เป็นประโยชน์ต่ออาณาจักรของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นมุมใดมุมหนึ่งพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาวันนี้ด้วยแรงกำลังและสติปัญญาของพระเจ้ายังทรงโปรดเจิมอยู่เหนือชีวิตของเราทั้งหลายเพื่อเรานั้นจะดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้และเป็นพรต่อผู้คนต่างๆมากมายที่ยังไม่รู้จักพระองค์และขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเจิมอยู่เหนือพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนในวันนี้นั้นจะได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างเต็มขนาดสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ